ครับมาดูวิทยุเทปพกพานะครับของ Sony นะครับ ตัวนี้โมเดล ดับเบิลยู เอ็ม จี เอ็กซ์ สองสองหนึ่ง นะครับ ก็ใช้ถ่าน สอง เอ นะครับ สอง ก้อนนะครับ ตัว วิทยุใช้ได้เฉพาะ เอฟ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ เอฟ เอ็ม รับชัดต้องเสียบ หูฟังนะครับ เป็น เป็นเสาอากาศนะครับ ก็รับชัด แล้วก็ตัวเทปใช้งานปกติเลยนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนสายพานเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองให้ดูนะครับ ตัวนี้มีลำโพงนะครับ ก็อันนี้เลือกนะครับว่าจะโหมดออกลำโพงหรือว่าจะออกหูฟังนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองเทปให้ดูนะครับ
เพลงคิดถึงบนความว่างเปล่า ยินความเหงา จากใบไม้
ก็ใช้งานได้ปกติเลย
จำได้ไหม
เดี๋ยวมาดู เอฟ เอ็ม นะครับ ก็เสียบหูฟังเป็นสายอากาศนะครับ เดี๋ยวเราลองดู
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับหลายประเด็นที่เราคงต้องตามกันต่อในช่วงของสัปดาห์หน้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบ้านการเมืองต่างๆเนี่ยนะครับปรับคณะ
เอฟ เอ็ม เก้าสิบ
งานอยู่ คนผอมแข็ง
ส่วนที่มันสะสม
ได้ยืมรถจักรยานยนต์ของคุณปรีดาธรไปแล้ว
วิดีโอหรือมิวสิก จริงๆสารพัดตำแหน่ง
นามว่า
เก้าหนึ่งสอง
คุณละ
ก็รับชัดนะครับ เอฟ เอ็ม ตัว เอ เอ็ม นี่สวิตช์น่าจะเสียนะครับ เลื่อนมาแล้วคือไม่ได้นะครับ ก็ใช้ได้ เอฟ เอ็ม อย่างเดียวกับ ตัวเทปใช้งานปกติสายพานเปลี่ยนแล้วนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับตัวนี้